สวัสดีครับ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็กลับมาถึงบ้านไร่เลยนะครับ จากทริปล่องใต้นะครับ นี่นะครับ มีของมา เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ต้นไม้ อันนี้ไข่เค็มนะครับ ซื้อมา เยอะ นี่นะครับ ในห้องโดยสารก็มี รกรุงรังไปหมดนะครับ มีต้นไม้เพียบเลย นี่นะครับ เอามาเยอะ นี่ฝั่งนี้ ครับ นี่นะครับ พอมาถึง ค่ำนะครับยังไม่ได้เอาลงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ด้านหลังก็มีนะครับ ในนี้จะเป็นผักกูดนะครับเยอะ ต้นไม้ ตอนนี้ ฝนกำลังโปรย ไม่ได้มีต้นไม้อย่างเดียวนะครับ มีผลไม้ด้วยนะครับ มีกล้วยเล็บมือนาง สับปะรดครับ สับปะรดลูก เล็กน่ารักน่ารัก อันนี้นี่ ไฮไลท์ครับ Amazing ผักกูดนะครับ ผักกูด สดสด นะครับ แล้วก็มะละกอ Red Lady ต้นสูง เท่าต้นตาลนะครับ มาจากสวนทุเรียนนะครับมะละกอ อันนี้ เป็นต้น ต้นหลุมพอนะครับหลุมพอสองต้นแล้วก็มีจำปาป่าหรือจำปาทองนะครับ แล้วก็ กันเกลา กันเกลาหรือว่า ทางใต้เขาเรียกตำเสา นี่อันนี้โชคดีนะครับ FC ให้มานะครับ ผักหวานทะเลครับ2ต้น โอ้นี่ รกมากมากเลยในรถของเต็มเลยไม่มีถุงใส่ นี่ อันนี้เพื่อนๆรู้จักไหมครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าส้มซ่านนะครับ หรือลูกซ่านนะครับโสเสือสะอาไม้โทนอหนูนะครับดอกจะสีเหลืองๆเป็นไม้ยืนต้นนะครับ อันนี้กินได้นะครับ อันนี้เขาให้มาเพราะว่า หล่นอยู่ในลำธารนะครับเขาว่าน่าจะปลูกได้ก็เลยเอาลองเอามาดูนะครับ อันนี้เป็น จุลินทรีย์นะครับของกรมพัฒนาที่ดินนะครับเอามาจากสถานีพัฒนาที่ดินก็มีปด1ปด2ปด3นะครับ ได้มาเดี๋ยวจะมาทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักใช้นะครับ นี่ทางหลังนะครับ หลังเบาะ ต้นไม้เยอะอันนี้ จะมี เป็นกำแพง7ชั้นนะครับ แล้วก็อีก2ต้นก็คือต้นขลี เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือ ต้นขลีนะครับขลีขอรอเรือสระอีนะครับ ขลีเหมือนอำเภอแม่ขลีของพัทลุงนะครับ อันนี้ ยอดรับประทานได้นะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกในสวน อันนี้ บางส่วนก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะเดินทางไกล อันนี้ ปลาไหลเผือกนะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็จะมี อันนี้เป็นกล้วยไม้แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเรียกพันธุ์อะไรนะครับอยู่ตามต้นตาล นะครับ กล้วยไม้ทนแรง ส่วนอันเล็กๆนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าลำทิงนะครับ ทางใต้ลำทิง เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะครับลำทิง อันนี้ก็เป็นสมุนไพรพาหมีครับ เนี่ยเร่งด่วนมาก ไม่ได้เอาใส่ถุงใส่ดินนะครับมาแบบนี้นะครับ มาชำที่นี่ที่ไร่ ที่บ้านไร่วังพยอม ส่วนอันนี้ อะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็น อะไรเผือกนะครับ อันนี้ จิกนาน่าสงสารไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ตอนนี้ลำเลียงลงมาจากรถแล้วนะครับ มีเยอะมากๆ คงจะถ่ายทอดให้ได้ไม่หมดนะครับ อันนี้ เป็นราก30นะครับ มีต้นเล็กๆแล้วก็ ตาเป็ดตาไก่ มีผักหวานจุฬาภรณ์ อันนี้ปุดสิงครับปุดสิง เป็นปุดชนิดหนึ่ง ส่วนในถุงนี้ก็มีหลายอย่างครับ มีมะปรางลูกใหญ่มีชะมวง มีกระเพาะ นะครับกระเพาะ นี่ก็เป็น ปุดช้าง แต่ยังเป็นต้นเล็กนะครับ ปุดช้างแล้วก็ปุด อันนี้ไม่รู้จักชื่ออะไรแน่ปุด5 ใบ อันนี้ดาราดอกขาวนะครับ ส่วนนี้หน่อกล้วย กล้วยคอแข็ง รู้จักไหมครับกล้วยคอแข็งนะครับ อันนี้เตยเขา ครับวันนี้ก็ มาได้วังพยอมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามบ้านไร่วังพยอมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ